ไหนๆเราคุยกันในเรื่องของจังหวัดระยองแล้วนะครับท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าจังหวัดระยองซึ่งเป็นพื้นที่ EEC ด้วยเนี่ยเขาเพิ่งประกาศไปนะฮะในปีนี้เองในเรื่องของ ผ้าประจำจังหวัดครับ ผ้าประจำจังหวัดที่นี่นะครับ เป็นผ้าที่มีเรื่องเล่า มา ยาวนานนะมีความผูกพันมากนะครับสำหรับ ในรัชกาลตั้งแต่รัชกาลที่ 5 นะครับ แล้วก็ถ้าสืบประวัติไปนะครับ ก็จะมีการบันทึกเอาไว้ เหมือนกับพงศาวดารอะไรประมาณนั้นนะครับ นั่นคือ เจ้าผ้าลายกระบุก แน่นะครับพายหรือว่าเรียกตาสมุกก็ได้นะครับ เรียกได้สองแบบนะครับ ถ้าเป็นภาษาถิ่นก็จะเรียกสมุกสมุกอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผ้าผืนนี้นะฮะ เกิดจากการ ใช้เมล็ดพันธุ์ ที่จังหวัดระยองเลยคือปลูกที่นี่ มันก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่นี่ติดชายทะเลนะครับ คุณภาพของเส้นใยที่ได้เนี่ยมันก็จะแตกต่างจากเส้นใยฝ้ายที่ใช้ทั่วๆไป อันนี้ก็เป็นกรรมวิธีนะครับ เป็นขั้นตอน ที่เขาใช้ ก่อนที่จะเอาไปทอเป็นเส้นได้ นะครับ เราโชคดีมากเลยได้มีโอกาสไปดูในเรื่องของการทำนะฮะตั้งแต่เนี่ยการขึ้นเส้นเลยนะครับ ขึ้นเป็นเส้นได้ ก่อนที่จะเอาไปทอนะครับ ทำกันอย่างนี้เลยครับเป็นงาน handmade จริง ๆนะครับ แล้วก็ พอทำงาน handmade อย่างนี้แน่นอนครับ มันต้องผ่านภูมิปัญญาครับ เนี่ยได้เป็น ก้อนๆมาก่อนแล้วก็ต้องมาอย่างนี้ครับ ใช้กรรมวิธีอย่างนี้ แล้วก็มา สางนะครับ มาสางสางก่อนที่จะเป็นเส้น ที่จะไปเป็นเส้นได้ที่จะไปทอเนี่ยคิดดูแล้วกันนะว่า ต้องใช้เวลาขนาดไหนนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกครับ อันนี้มีประวัติมายาวนานแล้วก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยงาม นะครับ ในส่วนของผ้าประจำจังหวัดระยอง ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับ ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วจากนั้นครับเขาก็จะเอาไปย้อมสีเมื่อย้อมสีนะครับ ก็จะเป็นลาย ตามสีต่างๆ แต่สีที่เขาใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีพื้นๆนะครับ เพราะว่าเขาเน้นความเป็นธรรมชาติสูงนะครับ ก็จะเน้นพวกสีขาว สีออกน้ำตาลหน่อยสีเปลือกไม้อะไรประมาณนี้นะครับ การทอก็จะเป็นทอที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ ทอเป็นเอกลักษณ์ตาม เขาเรียกเลยว่ามีความเรียบง่ายแต่ดูดีอะนะครับ ดูเลยก็จะรู้ว่าโอ้นี่มันผ้าทอของ ระยองเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นความชัดเจนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นมรดกภูมิปัญญาที่โดดเด่น แล้วก็มีคุณค่ามากนะครับ มีความผูกพันมากกับชาวระยอง ถ้ามีอย่างที่ผมบอกนะมีการบันทึก เป็นเอกสารเนี่ยชัดเจนมากนะครับ ว่าเขาใช้ผ้าเจ้าตัวนี้ นะครับมากันอย่างยาวนาน นะครับ แล้วก็การที่เขา นำมาใช้นำมาประกาศใช้ให้เป็นผ้าประจำจังหวัดระยองนั้นนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยจริงๆเนี่ยเพื่อเป็นการสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงด้วย ในการอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาติ การอนุรักษ์ผ้าไทยนะฮะซึ่งพระองค์ท่านให้ความสำคัญมาก แล้วก็ลายอย่างที่เห็นครับจะเป็นลายเฉพาะ เป็นลายที่แบบ มันไม่ค่อยเห็นที่ไหนอะนะฮะแต่ผมมาเห็นนะฮะ ก็ยังถือว่า มันแปลกตานะฮะแต่มันก็มีความโดดเด่นแยดูอย่างที่บอกมันมีความเรียบง่าย แต่ในความเรียบง่ายนั้น มันก็มีความ สวยงาม นี่ครับ เมื่อเรากางออกมา เราก็จะเห็นนะฮะและเมื่อยิ่งได้สัมผัสนะครับ เขาก็จะมีความนุ่ม เป็นเอกลักษณ์ของเขา แล้วก็ล่าสุดนะครับ ทางจังหวัดระยองนะครับ ก็มีการ ยังไงฮะเรียกได้ว่า ส่งเสริมนะครับ ให้เอาผ้าเจ้ากระบุกเนี่ยผ้าลายประจำจังหวัดเนี่ยมาสวมใส่กันทุกๆวันศุกร์ครับ ให้เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านในท้องถิ่นนั้นมีรายได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นตาที่ห่างออกมาหน่อย เป็นอีกลายหนึ่งนะครับ แต่จะเป็นการใช้ทอผ้าในลักษณะคล้ายคลึงกัน เนี่ยฮะสวยงามมาก แล้วก็จะมีแบรนด์เฉพาะนะครับ เป็นของวิสาหกิจชุมชนที่นี่นะครับ เพราะถ้าใครมีโอกาสนะครับ อยากจะมีเป็นที่ระลึกนะครับ ก็มาแวะหา ซื้อนะครับ มาดูได้จุดหลักๆ ที่เขาทำเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับ จะอยู่ที่ตำบลเพครับ อยู่ไม่ไกลจากตำนานป่าครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ